ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้อง FC เกษตรกรภาคอีสานของเฮานะครับ มื้อนี้ร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยครับ กับผมได้มาส่งขี้ไก่แกลบให้พี่ให้น้องทางอำเภอสหัสขันธ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งรถหกล้อนะครับ ลงแล้ว หนึ่งรถหกล้อ นี่หนึ่งรถหกล้อ 650 กระสอบนะครับ 630 นะครับ บ่แม่น 650 ครับ น้ำหนักเกินก่อนนะครับ ส่งให้พี่ให้น้องฮอดไฮ่ฮอดสวนนะครับ สำหรับใส่มันสำปะหลังนะครับ ขี้ไก่แกลบของเฮานะครับ แบบกระสอบนะครับ พามาชมนะครับ กระสอบใหญ่ๆ นะครับ หนึ่งรถหกล้อนะครับ กระสอบเนื้อขี้ไก่นะ มาเบิ่งกระสอบ <coughs> กระสอบที่นะ ที่กวาดลงนะครับ อันเนื้อขี้ไก่ก็อยู่ประมาณนี้ครับ เป็นผงนะครับ ละเอียด แห้งละเอียดนะครับ ขี้ไก่แกลบสวยๆ นะครับ ส่งฮอดไฮ่ฮอดสวน เก็บเงินปลายทาง กระสอบละ 35 บาทนะครับ กระสอบละ 35 บาทนะครับ ส่งให้พี่ให้น้อง เพิ่นสิใส่มันครับ เพิ่นไปสั่งมื้อวานนะครับ ไปสั่งแล้วเขาก็มาส่งมื้อก่อนนะครับ เพราะว่ามื้อวานติดคิว ไปส่งให้เพิ่น ต้องขอบพระคุณทั้งคุณครูนะครับ อาจารย์ทั้ง เพิ่นเป็นเขยทั้งพุ้นละครับ ทั้งสารคาม เพิ่นก็เลยไปสั่งอยู่โกดังสารคามนะครับ มาลงอยู่สหัสขันธ์นะครับ บ้านเกิดเพิ่นอยู่นี่นะครับ ต้องขอบพระคุณลูกค้านะครับ ที่อุดหนุนนะครับ ปีที่แล้วเพิ่นก็สั่งใส่แล้ว โอ้ เห็นความแตกต่าง ขี้ไก่แกลบเห็นความแตกต่างงาม มันสำปะหลังก็ราคาดีนะครับ ปีนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่อุดหนุนนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับที่ให้เฮาได้บริการนะครับ พื้นที่ของกาฬสินธุ์ ผู้ใดอยากซื้ออยากใช้อยากได้โทรมาครับ ที่เบอร์โทรครับ 0973257575 ฝากไว้เลยนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่แกลบรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย โดยการฮอดไฮ่ฮอดสวนเด้อครับพี่น้องครับ